1, 1, 1, 2.
จุดนี้ก็จะเป็นสถานที่พักแรมแล้วก็จัดงานเลี้ยง ในวันที่ 11 เมษายนนะครับ นี่คือที่วังน้ำหยาดรีสอร์ท บ้านพักบริการนะครับ หลังละ500 บาท มีน้ำตกมีอะไรโอ้เย็นสบายครับนี่คือเดือนมีนาวันนี้ก็ถือว่าอากาศเย็นสบายอยู่นะครับน้ำใสไหลเย็นเลยครับ นี่ก็เป็นทางเดินขึ้นไปเพื่อจะชม หมู่บ้าน7ชนเผ่าครับ นะฮะของกะเหรี่ยงคอยาวนะครับ ลานตรงนี้ก็สามารถที่จะกางเต็นท์ ของนักแข่งแล้วก็ทีม service อะไรต่างๆได้สบายเลยครับ จุดนี้ก็เป็นที่กางเต็นท์ได้จุดหนึ่งนะครับ